อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว นะมัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆัง นะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์
มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ
40 รูป 50 รูป หรือผู้ใดมีจิตศรัทธาจะเป็นเจ้าภาพข้าวกล่อง เจ้าภาพข้าวกล่องก็แจ้งความประสงค์มาได้เนาะ คุณญาติคุณโยม นี่ละต้อนรับอุบาสกอุบาสิกาที่เพิ่นมาฟังนี่นะ พร้อมด้วยหน่วยงานราชการเฮาพร้อม จะได้เพิ่นผู้ละกล่องผู้ละห่อ หิ้วไปกินอยู่บ้านเพิ่นพุ้นละเนาะ อันนี้แจ้งเพื่อทราบสำหรับงานวันที่ 25 กันยายนที่จะถึงนี้ เราก็ได้ต้อนรับเป็นเจ้าภาพนำกันทุกคนทุกท่านเนาะ วันที่ 25 อันนี้แจ้งเพื่อทราบเด้อ สำหรับบุญกฐินของเฮา เฮาบ่ทันได้มีเครื่องอิหยังเขาเอิ้น บ่แม่นเครื่องกฐินดอก เอิ้นอิหยัง หอกฐิน บ่ทันได้มีหอกฐิน พอออกคนก็คิดว่าหรือว่าปรึกษากันว่า แต่ในความคิดอาตมาอยากได้โต๊ะยาวเฮานี่ล่ะ โต๊ะยาวเฮาเวลาเป็นการเป็นงานจังซี้มันขาดแคลนโต๊ะบ่เพียงพอ ในการของเสาร์นี้ยกพ่อยกแม่ของเฮาทุกคนทุกท่านที่ได้มาทำบุญในวัดพระธรรมสวนะของเสาร์นี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ ต่อไปก็รับพร ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะ